โอเคครับก็สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมภูมินะซึ่งวันนี้เราก็เดี๋ยวจะคนเดิมทุกคนก็คือเฮ้ย พี่เคเองก็วันนี้โอ้ย Hello get it ice cream ซึ่งเราก็อยู่กันใน
<laughs>
map ของ ตึกเองทุกคนก็เริ่มแรกแล้วก็เล่นกันไปก่อนมันก็มีใครที่เป็นหุ่นถือ teddy bear ทุกคนมาเริ่มกันดีกว่าว่าลิฟต์นรกเนี่ยมันจะมีอะไรทุกคนว้าว
ใช่ มีอะไรไปดู
ดูเลย
เออ
อะไร
รออีกกี่นา รออีก
114 วิโอแพ้
14 14 วิ
ตั้งนานโอ้โหตั้งโลรอตั้งนาน เริ่มมาหาข้าวเร็วนั่นแหละ เฮ้ยอย่าบัง ถอยไป นั่นแหละโอ้โหหล่อเท่ หายแล้วหายแล้ว
เท่เหรอ สวยสวยสวย
โอ้ยอะไรเนี่ยมีอีกประมาณ4 วินาทีใช่ปะถึงจะเริ่ม
อะไรอีก
โอ้โห ช้ามากช้ามาก
ตัด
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 เลยเอ้ยอ้าวเริ่มมาทุกอย่างแล้วเนี่ย
เยอะเลยเหรอ
โอเคมันไม่อะไรเลย
อะไร
เฮ้ยเป็นแค่หัวแอปเปิลนะไม่มีอะไรเพิ่มเลยเหรอ
อะไร อะไร
เฮ้ยส่งมาทำไมวะ ส่งมาส่งมา เฮ้ยข้างในข้างนอกมีอะไรวะ
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่มา AFK แป๊บ
F cap ปั๊บโอเคเราก็อยู่คนเดียวเลยละ เฮ้ยมันมีอะไรผมเข้าใจว่าข้างนอกคืออะไรทุกคนเห็นปะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมันคือตัวอะไรวะ มันเคยรู้ป่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรทุกคนเนี่ยไม่ SCP เหรอ เวลาเห็นอะไรแปลกๆแล้วผมก็มั่นใจว่า SCP มันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะทุกคนโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวแบบดิจิตอลโอ้โห แบบดิจิตอล โอ้โหโอ้โหโอ้ย อะไรวะนี่คืออะไรวะ ตัวแทนแบบตัวแทนของมันเหรอ อะไรเนี่ย เริ่มงงกันแล้วเชีย โอ้โหรอดได้ไงครับน้องโอ้โหมันแบบมาแรงวันตัวโอ้ย ตัวมันคือยังไงวะ เฮ้ยไม่ใช่หรอมั้งฮะ โอ้ทุกคนมันจะใครมาฆ่าผมตายอ่ะโอ้โหแย่มากแย่มาก ลงขอบก็โดนเหรอโอ้โห พอเออพอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอเออขอร้องมันพอแล้วโอ้แมลงวันแม่งก็ damage แรงซะเหลือเกินไม่แค่แมลงวันแท้ๆอ่ะเฮ้ย What do you think ไอ้ที่ใครเขาจะเป็นสตีฟบรอเมอร์ เป็นหมอเหรอหรือเป็น
โอเค
A few moments later.
ใคร
มาแล้วทุกคนหลังจากที่ AFK ไปมา
เย้ มาแล้วมาแล้วทุกคน
ครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมงโอเคนี่ก็เป็นหมอแล้วหมอศัลยแพทย์เหรอเป็นหรือครูสอนเทนนิสเอา
ไม่ใช่ หมอ หมอตำแย
หมอลำแยคอลูกกันนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออใช่ ไม่ใช่คอดมะพร้าวคอดมะพร้าว
ข้อมะพร้าวเฮ้ยอันนี้เอ้ยเจสันยังไม่เข้าเอ้ยเจสันมาได้ไงวะ ไม่ใช่หรอกมันเจสันที่เรานี่เป็นเล่นต่อไปอีก11 นาที
คนเยอะอะคนเยอะคนเยอะมากเลยคนเยอะคนเยอะ
โอ้มันแบบมันเยอะอะมันเยอะอะ
เฮ้ยแอปเปิลแมนแอปเปิลแมน
Apple Man ถ้าไม่ได้ประมาณว่า
เอ้ยระวังโควิด social distance social distance เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ทุกคนถ้าใครอีกหนึ่งถ้าใครเดือนหน้าแบบว่าแบบเรียนปกติคือประมาณ5 วันมันแบบไม่มีวันแบบเว้นวันแล้วทุกคน คือว่าถือเป็นแบบสิ่งที่ดีทุกคนได้เรียนแบบว่าเรียนแบบยังไงแบบทุกวันทุกคนแบบได้มีความรู้ทุกคน ทุกคนดีโอ้โหแรงมาก
ๆใช่ใช่
โอ้โหโอ้ยแรงมาก สำหรับคนบอกเอ้ยพี่ดีใจเหรอทำไมพวกพี่ทำไมทุกคนทำไมพี่ถึงดีใจเหรอทำไมถึงแบบว่าถึงมันถึงดีใจอย่างเงี้ย พี่ผมดีใจมากเลยที่ได้มาเรียนแบบทุกวันนี้อะไรวะเนี่ย How many for the day the country
ไม่ได้ fraud
เออเรา16เลย
เอออะไรดีวะ
เอ้ย34 34 1 2เราโอเคแต่ว่ามั่วแล้วเอาตาย18ชั้นแล้วเหรอ เดี๋ยวใกล้จบแล้วสิเนี่ย
ไม่รู้ 18 18วิว
obby มันคือ obby มาเล่นกันดีกว่า
ว้าวอะไร อับบี
เพราะมันเป็น obby ทุกคนเอ้ยมันง่ายๆนะมันแบบโอ้ it's so easy
easy จริงว่ะ ไปไปไปรออยู่รออยู่กับเพื่อนเว้ย นั่นแน่
เฮ้ยอย่าใช้ผมดิ
นั่นแน่เนี่ยเราอันนี้คือวิธีของคนฉลาดนะทุกคน ก็คือเดินตามเพื่อนไป
โอ้ โห ผมแบบผมเป็นโนหนึ่งเอาง่ายๆโอ้
โนหนึ่งรู้จักว่า
โน
เคโนหนึ่ง
โนหนึ่งเคโนหนึ่งฮะ
เคโนหนึ่ง
เคโนหนึ่งโอ้ยตายแม่ผมไม่เล่นแล้วจบเลย
เคโนหนึ่ง
จบกันเลยโอ้แย่มาก
โอ้เวลาเหลือน้อยมากเลยโอ้โห
แย่มากเลยโอ้ว่าแต่เหตุ
โอ้ยง่วงนอนแล้วว่าง่วงนอนแล้ว
ผมอยากรอแล้ว
อืม
โอ้
ง่วงนอน
ยอยากนอนแล้วผมง่วงกับการเรียนมาหนักมาก
เฮ้ยไอ้ล้นล้นล้น
รถไหนวะ
ล้นนอนลงไปหน่อย
รถไหนวะ
เนี่ยล้น นี่ไงมาดูดิ
โอ้ยเป็นพี่อาร์มด้วยนะพี่อาร์มนี่
ล้น ล้น
รถ
เฮ้ย
เฮ้ย
นอนลงดิ จะนอนทับเราง่วงนอน
เฮ้ยมันไม่ นี่มันหมอนี่ เอ้ย
Hello Roblox today I will show อะไรวะโอเค
เฮลบ็อกเซียน
I need let's go อะไรวะ
follow me เออตามเข้าไป
Follow me
เย้ กดมั่วๆไปเถอะ
เย้
เย้
เอ้ยก็มีปุ่มอะไรให้กดด้วย กดไปเฮ้ย ปุ่มนี้น่ากดว่ะเอ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหัวโตหัวโต
ตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยนี่มันห้องทดลองเนี่ย
เฮ้ยตัวโต ได้
โอ้โห
มันเป็นทดลอง
โคตรเท่เลย โอ้ผมกลายเป็นร่างมันใหญ่มากเลยมันแบบโหหล่อเท่ปุ่มแล้วเนี่ย
โอ้หัวโต เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ปุ่มอะไรอะ
กำแพงน้ำอะไรเนี่ย อ๋อมันจะมีน้ำท่วมขึ้นมาต้องหนีทันหนีนี่เอง แบบ หนีจากภัยพิบัติน้ำท่วมตายตูตาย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 โอ้ยตาย
แล้วเราก็ตัวโตนะ
เออตัวโตแย่แย่มากโอ้มันแย่มากเลยอะโอ้ว่าแต่เฮก เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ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 ้ยไปไป
เอ้ ยไอ้ ใส่กรอก ไอ
เออ
้มันไม่เห็นเลยอะบ้าไอ้ พี่เก้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตายโอ้จบเลยอะการจบซะละ
เอาเอ้ยเอา creeper ยัดโถส้วมไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยทำได้ทำได้
เอาไหม
ฉันลงมาในตัวเล็กมากตัวเล็กมาก
เอาทำได้ใช่ไหม ทำมันตัวเล็ก
เอาเลยปะเอาเลย เฮ้ยกลางเลยเดี๋ยวเหยียบเขาเลยจะกลางเลยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบ creeper เหยียบเขาเลยเฮ
เอาเลยไหมเอาไหม เออเอออย่ามาเลยอย่ามาเลยอย่ามาเลยเออ้
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
ได้ ได้มาแล้วเนี่ย
โอเค
ประตู
อะไร
เฮ้ยประตูเปิดประตูเดี๋ยวทุกคนต้องไปเปิดประตูผมมา
เออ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 
มีเบอร์อยู่โอเคกดไปเลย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 กดอะไรแล้วกดไปเลย ออกไงอ่ะ
กดมุมมาไปกดมุมมาไป
เอ้ยได้แข่งแก๊สด้วยเอาเอ้ย
อุ้ยฉลาม อุ้ยฉลาม
ตาย ตายเลยนี่ตายโอ้โห
ตาย ตาย
โอเคครับก็สำหรับคลิปในการเล่นไอ้ไงนะ map ลิฟต์สุดสยองที่เราต้องไปเจออะไรมากมายซึ่งแล้วก็ผ่อนคลายใน map ของ ชาวหอโยนะทุกคนพวกเราทั้งสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ท่าเดินช่างหล่อเท่จริงเลยเฮ้ยท่างูไอ้ท่าอะไรอะ
บ๊ายบาย เออใช่ใช่ใช่
ท่าไอ้ท่างู
ไปนอนต่อแล้วพี่ไปนอนแล้วพวกเองพาพี่มาทำอะไร
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เหนื่อยอะผมเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมไปนอนก่อนแล้วครับ
เออ
อืม
เหนื่อยมากเลยเอ้ยผมได้
แล้วผมเอ้ยลองก่อนลองก่อน
ผมง่วงมากเลย
เออเอา
นอนแล้วบ๊ายบาย
เออเออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเอามาแล้วสินะสวัสดี
เออเออพี่นอนด้วยพี่นอนเตียงดำ
วันดีเอวัน ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
พี่นอนเต็มเลยพี่
โคตร
สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
เออ บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊าย
าย
ครับ
บายครับ